ข้าวปั้นต้องเต้นด้วย dancing
ชอบไหมข้าวปั้นชอบไหม
ชอบ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้วันเกิดข้าวปั้นวันที่6พฤศจิกา63วันนี้ข้าวปั้นอายุครบกี่ขวบครับ
6 ขวบ
6 ขวบ มาเดี๋ยวเรามาเป่าเค้กวันเกิดให้ข้าวปั้นกันไหนดูหน้าคนดีใจ To you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you, Happy birthday to you.
นู่นคนนู้นคนนู้นจ้ะ
Happy birthday,
Happy birthday to ข้าวปั้น เอาสีอะไร